สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนเล่นกับลูกค่ะ วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ชื่อน้องอะไรบ้างคะ ชื่อน้องอะไรคะ ภูผาเขินกล้อง แล้วก็น้องทาราใช่ไหมใครชื่อภูผายกมือขึ้น ใครชื่อทารายกมือขึ้น เฮ้ยอันนี้ชื่อเบบี้เกนโอเค
คนไหนเกณฑ์ยกมือ
วันนี้นะคะเรามาเล่นกับลูกกันวันนี้มาดามแอนลูก5ไม่ใช่ลูก3นะคะ มีเจ๊เกตเฮกายมีเบบี้เกนแล้วก็
เฮียกายอยู่ไหนครับประเด็น
เฮกายช่างหัวมันละ โอเค วันนี้เรามีของเล่นเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวจะเลือกให้ว่าจะเล่นอะไรดีนะคะ แต่ว่าของเซตนี้นะคะ ส่งมาจาก Play Plearn นะคะ Play and Plearn หรือ Play Plearn Play Plearn Kit นะคะ เดี๋ยวใส่ Facebook ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ที่นี่เขาก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะเด็กนะคะ ให้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นสีแบบ washable maker นะคะ แล้วก็ marker แล้วก็จะเป็นสีน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ
Marker เมค
เป็นสีที่แบบ non toxic หมดเลยอ่ะ เรามาระบายสีกันดีกว่าเด็กๆนะคะ เด็กๆทำอะไรดี นี่ เอานี้ดีกว่า น่าสนุกนะคะ อันนี้ เป็น finger paint นะคะ โดยใช้แบบว่านิ้วจิ้ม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 กันนะ เขาบอกว่าอันนี้ให้ใช้กับสีน้ำอ่ะ ใครเอาไดโนเสาร์คะ ภูผาไดโนเสาร์โอเค อันนี้ก็ไดโนเสาร์อ่ะเบบี้เกนเอาไดโนเสาร์ ทารามีลายทาราไหมมีแต่ไดโนเสาร์วะลูก
นี่นี่นี่
มีลายอื่นไหมคะ
นี่
นี่โอ้ทาราเอาลายนี้เนาะ
โดนัทมัมมัม
เอาไหมโดนัทมัมมัมคือลายเขาก็จะมีให้เลือกเยอะมากนี่เป็นแบบเซตของแบบพวกเรื่องอาหารอะไรประมาณนี้ เอาขนมเค้กดีกว่า นี่เลย จะดูคัพเค้กเย้ โอเคนะคะ
หนูทำอันนี้ให้ไหม
สี ได้เลย เราจะใช้มันเป็น finger paint เนาะเราก็จะใช้สีเราไม่มีจานสีเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมสีให้เด็กๆนะคะ
แล้วทำไมมาบีบเป็นเส้นแล้วหนูบีบเป็นก้อน
ก็ ไม่เป็นไร โอเคอุ้ยเกณฑ์จากเอาแล้ว
แกเอาสีอะไรจิ้มเลยนะจิ้ม
จิ้มเลยนะ อันนี้สีเขาก็มีแบบหลายสีเนาะส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นแม่สีหลักๆนะคะอ่ะเด็กๆ
เอามือจิ้ม
finger paint ค่ะขยับไปหน่อยเกดขยับน้องออกไปหน่อยข้างหน้า เดี๋ยวเราจะได้เอาสีไว้ตรงกลาง
เอาอ่ะเกณฑ์ขยับไปนั่งนี่มานี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลูก
ขยับ อ่ะ ระบายสีระบายสี มาขาถาดมันไม่ใหญ่ไปใช่ไหมคะ
ได้ยัง
ทำไมเรา
มาหาเอายุคประยุกต์ในบ้านไงเข้าใจปะอ่ะเริ่มเลยยังงงเอานิ้วจิ้มแปะจิ้มแปะ
จิ้ม
อีรู้ว่าภูผาเก่งศิลปะมากๆโอ้ยดูภูผาดูภูผาภูผาเข้าใจไหมเดี๋ยวเกณฑ์ ไม่ได้ดูน้องอ่ะ อ่ะแปะ จิ๊กอุ้ยเก่งจัง จิ๊กอุ้ยเก่งจังติ๊กอ่ะเกณฑ์แปะแปะ โอเคแปะไปเรื่อยๆแปะ แปะ เอาอีกเอาอีกอ่ะสีอีก อ่ะแปะ
โน้สีสีเลยได้ไหมคะ
เอาเลยค่ะแปะแปะแปะ เกณฑ์ผสมสีมั่วแล้วอ่ะไม่เป็นไรตามจินตนาการเลยลูก โอ้ โอ้ หุยทาราเก่งจังเลยนะเนี่ย ฮะ เดี๋ยว ระหว่างนี้เราจะผสมสี ให้สีมันซอฟลงให้ด้วยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะจุดจุดจุดผสมสีแดงผสมสีขาวจะเป็นสีอะไรครับ รู้ไหม
อ้าวเงียบ
สีชมพูแต่ภูผาผสมสีเยอะมากเลยเกินไปอันนี้ถ้าสีเหลืองกับเนี่ยก็จะเป็นสีแบบเหลืองอ่อนๆหน่อยนี่อ่ะ
หนู
เหลืองหวานๆผสมสีแล้วมันก็จะได้สีอ่อนลงเกณฑ์ทำได้ไหมลูก นี่โอ้โหเด็กๆตั้งใจอุ้ยทาราเก่งนะเนี่ย
กันหนอสบายมากเลย
นี่ได้สีที่อ่อนลงแล้ว
อ่ะเกต
โอ้ยเจ๊เกตเด็กโคงสวยสุดเลย
โอ้ยก็เกตโตสุดมา
<laughs> เด็กๆแบบว่าเริ่มไม่นี่แล้วเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัวอย่างหนึ่งของเขานะคะที่เขาเรียกว่าอะไรศิลปะเนี่ยมันจะช่วยแบบว่าส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้เด็กเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบว่าปล่อยเขาอิสระเนาะไม่ต้องแบบ มือเละละไม่ต้องไปแบบว่าจับมือเขาทำอะไรประมาณนี้จะเละก็เละนะคะเพื่อเป็นการแบบว่าต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ของเขาเดี๋ยวแม่แอนดูอีกดีกว่าว่ามันมีอะไรเล่นได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้เป็นแบบปากกา
เมจิก
ระบาย ปากกาเมจิกนะคะที่แบบเหมือนถ้ามันเลอะมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบล้างออกได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะ
แล้วก็อันนี้เราจะเล่นกับแผ่นอันนี้นะคะเป็นชุด Alphabet A ถึง Z นะเดี๋ยวให้
อันนี้เขาบอกว่ามันใช้ซ้ำได้เอาทิชชู่เปียกเช็ดนะคะ
ใช้ เช็ดก็ออกก็คือเดี๋ยวเล่นกับปากกาเมจิกอันนี้นะคะอันนี้ภูผารู้จักตัว A ไหม
โอ
A
้
A airplane สีฟ้าหล่นโอเคเดี๋ยวหยิบให้ครับ Baby Gain
อืม
C ค่ะ ของทารา B boat นะกระดาษเขาก็จะแบบ หนานิดนึงนะคะมีความหนาฉีกขาดไม่ได้แต่ว่าเราไม่ได้ลองฉีกนะเพราะว่าไม่อยากให้มันยับเลยประมาณนี้นะคะก็คือทนมือทนทานเด็กๆมากๆเลยโอเคเริ่มเลยค่ะเด็กๆได้ไหม
อืม มาสีส้ม มาชมพูเลยมา
ชมพูเลยมา
เราต้องเอาให้แบบมันสีตัดกันหน่อย
ระหว่างที่เด็กๆระบายสีนะคะเอาไม่มีใครถอดดึงให้เบบี้เกนเลยใช่ไหมลูก ระบายสีโอเค เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะแม่แอนจะไปเอาทิชชู่เปียกมารอก่อนนะคะ เจนอันนี้สีอะไรครับนี่สีอะไร
โอ
นี่สีอะไร
โอ
โออะไรล่ะสีอะไร
รถ
พู
บุ
สีชมพูใช่ไหม นี่ระหว่างนี้เดี๋ยวแม่แอนจะลองดูว่า
โอ
เขาเช็ดออกจริงหรือเปล่านะคะเบบี้เกนวาดลาย abstract ใช่ไหมลูก
อย่าแกล้งน้อง
ใดๆก็คือไม่ออกนอกกระดาษถือว่าโอเคแล้วสำหรับเบบี้เกนนะส่วนภูผานี่ก็แบบ ระบายเก่งมากออกนอกกรอบน้อยมากเลยนะแล้วก็จับปากกาถูกต้องด้วยอ่ะเดี๋ยวแม่แอนจะมาระบายสี แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช็ดออกจริงๆหรือเปล่านะ โอเคตอนนี้นะคะระบายสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันว่าเช็ดออกจริงๆอย่างที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่า นะคะเขาบอกว่าให้ใช้ทิชชู่เปียกเราก็ขออนุญาต tie-in นะคะ Tiny Nose นะคะผ้าเปียกน้ำเกลือบริสุทธิ์นะคะที่บ้านเราใช้ตลอดเวลาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะตึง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 โอ้โหสุดยอดมากเช็ดออกจริงอ่ะดูดิสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยกริบมากเลยค่ะสามารถแบบว่าใช้ซ้ำได้หลายทีนะคะแต่ก็ต้องเป็นเมจิของเขาด้วยนะถ้าเป็นเมจิอันอื่นแม่แอนไม่รับประกัน <laughs> ทาราค่ะระบายเสร็จแล้วเหรอคะไหนโชว์ผลงานหน่อยค่ะ โชว์ผลงานหน่อยโอ้หนูจะเช็ดออกใช่ไหมคะอ่ะอีเอาให้อ่ะเช็ดค่ะ โอ้เก่งมากเลยเด็กๆก็ทำได้ด้วยฝึกให้เขาเคลียร์ทำความสะอาดตัวเองนะคะก็จะเป็นการ พัฒนา EF อย่างหนึ่งนะใช่ไหมรู้จักไหมเด็กๆรู้จัก EF ไหม
เอฟที่ใส่ดัดฟันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เกะ
ฮะแกะเปิดให้น้องหน่อยน้องบอกให้เปิดเก๊
แกะอันไหนอันไหนเลือกมา
เปิดฝา
ดื
เหลืองเหรอ นี่เหรอ อ่ะเปิดอ่ะ
เปิดไหมเปิดไหม
นี่เอาวันนี้ไปอันนี้มันฝา อุ้ย
ฟ้าสีฟ้าอยู่
เออเออเอออย่าอย่าอย่า
และสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีเด็กวัยอนุบาลเริ่มฝึกขีดเขียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเขียนตัวเลข1 2 3นะคะตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือ A ถึง Z นะคะเขาก็จะมีแผ่นนี้เก็ตลุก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 นี่เป็นรอยปะตัวเลขนะคะกับอันนี้เป็น A ถึง Z มีทั้งตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะให้เขาสามารถฝึกวาดเส้นได้วันนี้พอดีนายแบบของเราเนี่ยไม่ได้เรียนโรงเรียนวิชาการเขาไม่ได้ฝึกขีดเขียนแบบตัวอักษรตัวเลขเขาบอกว่าเขาไม่เขียนเขาติด <laughs> เลยให้เจ๊เกสเป็นคนเขียนแทนให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆเขาเริ่มจะไม่โฟกัสกันแล้วนะคะเขาคงจะเหนื่อยแล้วเพราะเราใช้เวลานานสักพักหนึ่งแล้วเกณฑ์จับเกณฑ์ลงมาโอเคสำหรับ Play Plearn นะคะ Play Plearn Kids นะเขาก็ไม่ได้มีแค่ตัวอย่างที่เราให้เด็กๆทำกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ นอกจากนี้เขายังมีแบบว่าเป็น timetable สำหรับเด็กๆนะเป็น Kids Planner นะคะ สามารถแบบว่าลงว่าวันนี้เราจะทำอะไร แล้วก็เป็นตารางกิจกรรมของทุกวันว่าจะทำอะไรแบบไม่ว่าจะอ่านหนังสือ painting มี checklist my day activity ว่าทำไปแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ลวดลายน่ารักใช้คู่กับปากกาเมจิก็คือลบเขียนซ้ำได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นจับคู่ Twin and Animals นะคะ matching game เนาะ นะแล้วก็สำหรับเด็กโตหน่อยนะคะ เราอยากจะแบบฝึกความอดทนไม่ได้ <laughs> ฝึกความมีสติมีสมาธิของเขา เขาก็จะมีเป็นแผ่นโปสเตอร์ภาพวาดใหญ่ๆให้เด็กๆสามารถลงสีผืนใหญ่ ๆ ได้นะคะ อันนี้ก็คือวันหนึ่งอาจจะไม่เสร็จแต่ให้เขาสามารถแบบว่าใช้เวลาฆ่าเวลาไปเรื่อยๆในการทำกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ เบรกจากหน้าจอได้นะสำหรับวันนี้นะคะ มาดามแอนเล่นกับลูกต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับแม่ๆทุกคนลากันไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเอาเด็กๆบ๊ายบายมองกล้องบ๊ายบายภูผาบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ส่งจุ๊บเลย เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ